กามคุณ กามโทษ กามโทษได้แก่อย่างที่กล่าวนี่แหละ ไปหาเมียน้อยผัวน้อยมาเต็มบ้านเต็มเมืองเผาตัวเอง นี่ เรียกว่ากามโทษกามโหด ทีนี้กามคุณคือยังไง กามนี่เราละมันไม่ได้แต่เราปฏิบัติให้ถูกต้องตามแถวธรรมมีธรรมเป็นเครื่องควบคุมรักษา ระหว่างผัวเมียแล้วเมื่อได้ตกลงตัดสินใจ ร่วมหอร่วมโรงกันแล้ว ให้ต่างคนต่างฝากเป็นฝากตายชีวิตจิตใจไว้กับเมียชีวิตจิตใจไว้กับผัวคนเดียวนี่เท่านั้นไม่เห็นผู้อื่นใดว่าจะมาเป็นมิตร เป็นผู้ฝากเป็นฝากตายได้ยิ่งกว่าผัวและเมียของตนเอง นี่เป็นความสุขนี่อยู่ไหนสบายอดอิ่มก็ไม่เดือดร้อนวุ่นวายความอดความอิ่มมีไปทั่วโลกดินแดน ไม่ได้มีแต่ เราคนเดียวมีอดมีอิ่มเพราะโลกนี้เป็นโลกอนิจจัง ย่อมมีได้มีเสียมีมากมีน้อยเป็นธรรมดาแต่ไม่ได้สร้างฟืนสร้างไฟมาเผาตัวเองเหมือนที่ว่ากามโทษนี่เท่านั้น มันก็เป็นที่พอใจแล้วนี่เรียกว่ากามคุณ มีเท่าไหร่ก็ มาแจกมาแบ่งกันกินเป็นประหนึ่งว่าอวัยก็คืออวัยวะเดียวกันเองผัวเมียครอบครัวของเราเป็นอวัยวะเดียวกัน ชีวิตจิตใจอยู่ด้วยกันทั้งนั้นเนี่ยต่างคนต่างปฏิบัติต่อกันนี้เรียกว่าเป็นกามคุณ กามเป็นคุณแปลแล้วนะ ผู้ครองเรือน มีศีลธรรมอย่างนี้เป็นคุณมีความร่มเย็นต่อกันนี่พากันตั้งใจปฏิบัตินะ